ง่ายมากใบสวยมาก
ต้องเอาไม้ไผ่มาทำ
สวัสดีค่ะคุณพี่อะไรคะ
สวัสดีค่ะพี่กอแก้วค่ะ
โอ้พี่กอแก้วยินดีต้อนรับมาจากไหนคะ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นสุดยอด เดินทางมาจากขอนแก่นเพื่อมาดูพยุงฮวงหัวลี่พยุงไหหลำพยุงเวียดนาม ถึงบ้านเราเลยที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ไร่นะคะตำบลบ้านไร่บ้านน้อยพัฒนา อันนี้สวนพยุงของคุณบุญส่งกับนุจรีนะคะ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
สองร้อยสามสิบต้นค่ะคุณพี่
สองร้อยสามสิบต้น
ค่ะ
นี่สองร้อยสามสิบต้นก็คือเป็นระดับจังหวัดใช่ไหมคะ
เนี่ย ใช่ค่ะยังไม่ถึงเดือนนะคะเนี่ย
ยังไม่ถึงเดือนก็โอเคอยู่นะ
ค่ะเนี่ย
สวยมากเลย
เดือน
โตไวครับ โตไว
โตไวมากนี่มัดเกือบไม่ทันแล้วเนี่ยค่ะ
แล้วดินนี้ก็คือเราเปลี่ยนออกจากถุงเก่าเราเอานี้มาดินนี่ผสมอะไรมั่งคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดิน
ดินดินนี่เรามีแกลบสองส่วน ดินหนึ่งส่วนดินในสวนเราเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ
เล็กน้อยหนึ่งส่วน แล้วก็มาใช้ดินของดินปลูกของทองดีนะคะ
ทองดีครับ
ทองดีสีพยุงทองเนี่ยค่ะคือดินปลูกของทองดีสีพยุงทองเนี่ย เวลาเราก่อนรดน้ำเราก็โรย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 ช้อนแกงช้อนแกงเนี่ยค่ะแล้วก็รดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ดีมากเลยดินปลูกค่ะ เพราะธาตุอาหารจะครบถ้วน แล้วก็ป้องสามารถป้องกันแมลง ได้ด้วยที่จะมากัดกินรากอ่อนของ
อันอันนี้พอปลูกหรือยังคะท่าน
พยุงเรานะคะ
ยังค่ะยัง
อันนี้ยังไม่ได้ทำการชำไว้เราก็
จะต้องให้สูงเท่ากับต้นไม้
เลี้ยงไว้เหมือนกันนะคะ
ต้น
อืม
ท่อนไม้เลยใช่ปะ
คือค่ะ คอนเซปต์ของเราก็คือต้องต้องเลี้ยงต้องชำไว้ก่อนให้เขาโตแข็งแรงแล้วเราค่อยปลูกสูงสามเมตรแล้วค่อยลงปลูกนะคะ
โอ้มีหน้าล่ะพากันซื้อแล้วเอาไปปลูกไปปลูก
นี่เลย นี่
เนี่ยเนี่ยแม่จะ
ไปปลูกเลย
เราจะได้ชมเราจะได้ชมกันแบบเช้า
ต้องให้เท่ากับต้นนะ